รีโนเวทห้องทำงานให้เป็นห้องญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beam Sensei นะคะบีมุชันโนรุเอโยคาซะวันนี้ค่ะทุกคนบีมจะทำห้องทำงานบีมนะคะ ให้เป็นห้องแบบญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนคะเนี่ยคือห้องทำงานของบีมที่บีมมันจะอยู่วันละประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ ก็คือว่าบ้านเนี่ยบีมอยู่ห้องเนี้ยแค่ห้องเดียวแล้วก็อยู่บนห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องเนี้ยมันเป็นทุกอย่างของเราเลยตั้งแต่แบบไลฟ์สดทำตัดต่อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะอยู่ในห้องนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเละๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำห้องนี้ให้มันเปลี่ยนไปค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นนะคะ ตอนนี้มันก็มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่แหละแต่อุ้ยตายแม่ขอโทษค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า after มันจะเปลี่ยนไปยังไงค่ะ ทุกคนและนี่ก็คือผนังห้องนะคะ ที่มันเป็นประตูค่ะ เปิดออกมามันจะมีสวนแบบญี่ปุ่นด้วย แบบว่าไอ้ยามีต้นไผ่มีต้นไผ่นี่นะคะ ก็เวลาทำงานบางทีก็ไม่ได้เปิดแอร์อะไรเงี้ยแต่วันนี้ฝนตกเราก็ปิด แต่ก็มีไผ่ปลอมๆนะคะ พร้อมกับไม้ตียุงนะคะ เพราะบางทียุงมันก็บินเข้ามาอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปย้ายของออกกันก่อนค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะต้องขนของออกจากห้องนะคะ ต้องให้ตากล้องและคุณพ่อมาช่วยกันด้วยนะคะ ไปค่ะ นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวเทพเจ้าของฉัน
เดี๋ยว <laughs> พี่ คัดไหม
ไม่คะไม่คะตลกนี้ขอโทษค่ะ นี่คือมูเตลูของบีมนะคะ ขอโทษเทพเจ้ากระจัดกระจายหมดแล้วเนี่ย ช่วยได้แล้วอันนี้นะคะ เสื่อที่เราจะเอาเข้าไปวางนะคะ แต่เดี๋ยวเราเอามันไปตรงนู้นก่อน
แล้วเอาของมากองข้างนอกนะคะทุกคน เอ้ยอันนี้มันเข็นได้อะเอานี่ไป เอาไปเอาส่งต่อ ชึบชึบอ่ะ
ถ่ายพี่บีมนะ
ตากล้องต้องมาช่วยด้วย คุณพ่อค่ะ
Yes คนย้าย เอาของมาแล้วค่ะ เราไม่ทำอะไรเลยเราสั่งอย่างเดียวทุกคน และนี่ก็คือห้องบีมที่ไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ เฮ้ยกล้องมากเลยอะตอนแรกนึกว่าห้องเราของเยอะนะคะทุกคนค่ะ ดูข้างนอกสิคะ เหมือนย้ายบ้านใหม่อะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าห้องนี้มันจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ happy happy เฮ้ยเหนื่อย การที่มันจะเป็นห้องญี่ปุ่นได้ทุกคนมันจะต้องมีเสื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเสื่อนี้นะคะ แต่ว่าคุณพ่อเขาจดไว้ว่าเสื่อต้องวางตรงไหนบ้าง อันนี้สั่งทำมาเป็นพิเศษนะคะอ่ะวัดฮึบ172แสดงว่าอันนี้คืออันยาว อันนี้อันยาว พ่อไม่ต้องก็ได้หนูเข้าไปเอง หนูเข้าไปเอง หนูทำได้แมวหนูทำได้ <laughs> หนูทำได้ เอาไปฮึบทุกคนหนักมากโอ้โหยกไม่ขึ้น โอ๊ยตายเสือโอ๊ยตายเสือ เสือทับตาย โอเค เอ้ยอะมาแล้วหนึ่งอันไปค่ะเสื่ออยู่ข้างบนค่ะทุกคนไปดูห้องข้างบนกัน ทำไมมันหนักขนาดนี้ ทุกคนและนี่คือห้อง ถ่าย TikTok อ่ะพ่อเอาไป เฮ้ยเบาจังเลยเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยสรุป อ่ะวางนะคะทุกคน เราก็มาจัดเรียงนะคะตามที่เราแบบ mark ไว้ ฮึบ เย้ทุกคนได้แล้วนิ่มเท้าเลยอ่ะ ใช้ได้โหดีมากค่ะดีมากดีค่ะวางดีมากค่ะน้องๆหมุนนะคะ ดี ก็มีเป็นความเป็นห้องไปไว้ตรงนี้มันแอบซ่อนดีอะ ทุกคนนะคะเสร็จแล้วค่ะกับโซนโต๊ะคอมนะคะนี่สวยงามกว่าเดิมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเราจะมาจัดห้องให้มันดูแบบน่ารักน่ารักนะคะเครื่องรางนะคะเขาบอกว่าถ้าจะดีที่สุดอะคือให้เอาวางไว้ตรงที่ที่เรามองเห็นเฮ้ยเครื่องรางสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า และนี่ค่ะคือของที่คือบีมบอกอิสกะว่าบีมจะทำห้องใหม่นะคะเขาก็คือแอบไปซื้ออะไรมาซึ่งบีมอะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแล้วคือมันอยู่เนี้ยมาประมาณเดือนนึงแล้วทุกคนเพื่อรอถ่ายคลิปนี้เรื่องจะอันเล็กแว่นใหญ่นะคะโอ้ยน่ารัก แมวกวักอ่ะกวักเรียกเทพเจ้ามานะจ๊ะไว้ตรงนี้พามพามพามเฮ้ย เฮ้ยน่ารักมากเลยอะรูเสียบก็ไม่มีอะ <laughs> มันจะไปซื้อปลั๊กเพิ่ม
มันต้องใช้หลอดนะฮะ
นี่มันแวบอยู่อุ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยดีอุ้ยอันนี้ชอบมากเลยทุกคนขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ มันมีกล่องนึงทุกคน <laughs> มันมีกล่องนึงอ้ายโดราเอมอนทุกคนว้ายน่ารักมากอ้าย ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักจัง และนี่ก็คือพระเอกของเราวันนี้ค่ะโมจิฟุตงนะคะเป็นฟุตงนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% เลยซึ่งที่บีมจัดห้องใหม่เนี่ยเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่บีมอยู่เยอะกว่าห้องนอนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็คืออยากจะนอนห้องนี้เลยนะคะก็เลยเราต้องมีที่นอนแล้วแหละแต่ว่าการที่เราจะเอาฟุตงมาปูพื้นเราต้องสะอาดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำใหม่หมดเลยนี่คือโมจิฟุตงโมจิแปลว่าแบบโมจิโมจิที่มันนิ่มๆนะฟุตงคือผ้าปูนอนแบบญี่ปุ่นทุกคนเคยไปเรียวคังปะแบบโรงแรมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบปูผ้าเงี้ยนอนมันจะสบายมากโอเคมือไม่เลอะน้ำหนักเบาค่ะเพราะว่าบีมยกคนเดียวได้นะคะเขาบอกว่าเด็กนอนก็ดีผู้ใหญ่นอนก็ดีซึ่งบีมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีทั้งร่างเด็กและผู้ใหญ่ในคนเดียวกันเขาบอกว่ามันนอนได้2ด้านนะทุกคนมันมีด้านนุ่มกับด้านแน่นมีหลายไซส์ให้เลือกนะคะอันนี้เป็นไซส์ซิงเกิลนะเล็กสุดอุ๊ยทุกคนอันนี้คือด้านนุ่มมั้ง โอ้ดีอ่ะมันบอกว่านอนได้2ด้านนะ อันนี้ด้านแน่น ประกอบไปด้วย5 layer ค่ะ มันมีวูลมี memory foam มีโพลีเอสเตอร์ มี charcoal แล้วก็โมชิคอโมจิคอ โอ้ย อันนี้แน่นจริงงั้นเอาด้านเมื่อกี้มาใส่ปลอกเลยดีกว่าปึ๊บ นี่ไง มีเลยผลิตที่ญี่ปุ่นจริงๆด้วยนิฮงเซนะคะ อันนี้แปลว่า made in Japan พับเก็บง่าย กางง่าย ปูนอนได้เลยทุกคน แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเอาอันนี้มาปูด้วย ว้าย ดีจังเลย ควรเก็บไว้นอกตู้เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะคะนำไปตากแดดประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เวลาทำความสะอาดค่ะทุกคนใช้มือปัดฝุ่นออกเบาๆ ไม่ควรใช้ไม้ตีหรือไม้ปัด เพราะมันข้างในประกอบไปด้วย layer มากมายนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียทรงได้ นี่ใช้มือปัดแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำให้สวมปลอกฟูกตลอดเวลาเพื่อความสะอาด เราไปรีดมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็เรียบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาใส่นะ เด็กๆนอนได้ ผู้ใหญ่นอนได้ แล้วก็น้องๆเนี่ยอาจจะแบบว่าป้องกันการตกเตียงได้ด้วยมันทำออกมาดีมากขนาดที่ว่าเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราอะนอนอยู่บนพื้นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นอนแทนเตียงได้เลยนั่นเอง โอ้ห้องช้างญี่ปุ่นขึ้นมาทันที แล้วก็รูดซิปนะคะ ฮึบเดี๋ยวเราจัดตรงนี้ให้สวยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู after กันค่ะ และนี่ก็คือ after ห้องของบีมค่ะ มีทั้งโซนโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีโซนที่นอนนะคะ ซึ่งมันมินิมอลน่ารักมากๆเลย ทำงานไม่เมื่อยแล้วก็กลิ้งตัวมานอนพร้อมก็เปิดโดราเอมอนอ่านนะคะ แต่ว่าครอบครัวของบีมอะยังไม่ได้ลองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียกคุณแม่กับคุณพ่อเข้ามาดูกันนะคะ ว่าห้องนี้เป็นยังไง เสร็จแล้วแม่
สวย
เป็นไงบ้าง
สวยสวยสวยเอาไว้อย่างนี้เลย
เอาไว้งี้เลย เป็นไง ชอบไหม
ชอบ
นี่ก็คือหนูนะคะ เป็นคนสั่งการแล้วน้องก็เป็นคนเช็ด <laughs> พอใจไหมคะ พ่อช่วยไป 50% ได้นะคะ อันนี้คือฟุตงแบบญี่ปุ่นนะคะ ที่เราเคยนอนในเรียวคังญี่ปุ่นจำได้ไหม แต่อันนี้จะต่างกันหน่อยเพราะว่ามันจะเบากว่า เราสามารถยกได้ ฟุตงทั่วไปมันจะหนักๆนิดนึง
สบายอ่ะมันตัวไม่ถึงพื้นไง
เออใช่ไหม รู้สึกปะ
ใช่รู้สึก
ใครจะนอนห้องนี้
แม่
<laughs> อ่ะลองนอนสิ เป็นไง เป็นไง <laughs> เรามาดูด้านแน่นกัน เอาลงมาได้ต่อจ้ะถ้าพึบ
ด้านแน่น
อันนี้ด้านแน่นนะอ่ะด้านแน่นเราลองเปิดไฟทุกคนห้องบีมมีไฟทันแทนแทนนี่ นอนแบบบันเทิงบันเทิงอ่ะเป็นไง
หลับไม่ตื่น
<laughs> ตื่นเถอะเป็นไงคะ
ไม่เหมือนกัน
ชอบด้านไหน
ชอบด้านนู้น
ชอบด้านนู้นเนาะหนูก็ชอบด้านนู้นแต่ก็นอนได้สองด้านแล้วแต่คนชอบนะคะเขาบอกว่านอนตะแคงก็จะไม่ปวดหลังอะไรอย่างงี้เหมือนตอนที่เราไปฮอกไกโดไหมดีก็หัวโขกอย่างนั้นนะพ่อชอบอันไหน
ด้านเมื่อกี้ก็ดีกว่า
เออฮะทุกคนชอบด้านเมื่อกี้นะคะ <laughs> และนี่ก็คือเตียงของบีมค่ะ เอาโมจิฟุตงเนี่ยมาปูเป็น topper ได้ด้วย นอนสบายไปอีก ทุกคนค่ะ และนี่ก็คือห้องทำงานใหม่ของบีมนะคะ เมื่อเรามีห้องทำงานที่มันสวยงามแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะมีความสุขในการทำงานค่ะ ทุกคนดู before นะ แล้วมาดู after นะ มันต่างกันมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือในวันนี้ทำให้บีมได้ห้องทำงานใหม่ที่แบบ happy มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณโมจิฟูตงด้วยนะคะ ทุกคนอยากนอนสบายๆสไตล์เรียวคังญี่ปุ่น มาซื้อโมจิฟุตงกันนะคะ ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ